Your Greatest Power พลังเปลี่ยนชีวิต โดย เจ มาร์ติน โค อี พี ห้า ขุมทรัพย์ล้ำค่า ขุมทรัพย์ล้ำค่า ปรากฏอยู่ในหนังสือพัฒนาตนเองหลายเล่ม ดังเช่นในหนังสือพลังเปลี่ยนชีวิตเล่มนี้ ดับเบิลยู คลีแมน สโตน เรามาทดลองทำอะไรบางอย่างด้วยกัน นั่นคือทุกครั้งที่คุณเห็นคำหรือประโยคที่เป็นตัวหนาในแต่ละบท ให้เขียนหมายเลขกำกับไว้ข้างๆคำหรือประโยคนั้น จากนั้นก็เขียนสิ่งที่แล่นเข้ามาในสมองลงไป ถ้ามี ลองทำดู เพราะบางสิ่งที่เยี่ยมยอดกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณนำแนวคิด คำแนะนำ หรือหลักปฏิบัติมาใช้กับตัวเอง แล้วเราจะอธิบายให้ฟังในภายหลัง ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ทุกคนที่ชอบเรื่องตื่นเต้นผจญภัย นักอ่านนับไม่ถ้วน ที่ตกหลุมเรื่องเล่าของนักสำรวจกับคาวบอย ที่ช่วยกันเปิดเผยดินแดนตะวันตก หรือเรื่องของแฟลตกอร์ดอนกับบัคโรเจอร์ส ที่คุ้มครองโลกให้รอดพ้นเงื้อมมือปีศาจต่างดาว เหล่านักสำรวจผู้กล้าจะเดินทางเข้าป่าลึกที่เต็มไปด้วยอันตราย เพื่อค้นหาอารยธรรมเก่าก่อน ผู้ดูแลน่านน้ำ ต่อสู้เพื่อกำจัดเหล่าโจรสลัด นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องขุมสมบัติ ขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ ขุมทองที่สาบสูญ และเรือสมบัติที่จมอยู่ก้นทะเล เหล่านี้เป็นเพียงบางส่วนของหลายเรื่องราว ที่ทำให้เราหลายคนแอบฝันกลางวัน บางทีเราทุกคนน่าจะเคยฝัน อย่างน้อยก็ต้องมีสักครั้ง ว่าเจอแผนที่ขุมทรัพย์ล้ำค่า เพราะแค่คำว่าขุมทรัพย์ล้ำค่าเอง ก็ทำให้นึกไปถึงหีบสมบัติที่มีแต่ทอง เงิน เพชรพลอย ล้นทะลักจนประเมินค่าไม่ได้แล้ว เรื่องผจญภัยสุดยอดหลายเรื่องที่เราเห็นตามสื่อ อาจไปกระตุ้นต่อมฝัน และทำให้จินตนาการไปถึงแผนที่จริงๆ ที่จะพาเราไปสู่ขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ก็ได้ แต่เรื่องแบบนี้จะใช้ได้กับคนที่เรียนรู้แล้วเท่านั้นว่าทำอย่างไรถึงจะสร้างนิสัย ลงมือทำทันที ที่ได้รู้หลักอันเป็นประโยชน์ ซึ่งได้จากการอ่าน การฟัง การเห็น การคิด หรือจากประสบการณ์ตรง แล้วหยิบมันมาใช้กับตัวเราได้ ขุมทรัพย์ใต้ท้องทะเล ตอนที่อ่านหนังสือพิมพ์ชิคาโกทรีบูน ฉบับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม คศ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นั้น พาดหัวข่าว เหลือเชื่อ ขุมทรัพย์ใต้ทะเล เตะตาผมมาก บทความนี้เขียนโดย คาโร โอปเปนไฮ นักเขียนของทรีบูน ซึ่งได้ใบประกาศนียบัตรการเป็นนักดำน้ำ และเคยดำลงทะเลไปกับนักล่าสมบัติอีกหลายคน บทความนี้เกี่ยวกับการค้นพบเรือใบขนาดใหญ่ สัญชาติสเปนที่ชื่อ คอนเซปซัน สมัยก่อนผมเคยเรียนรู้ หลักการจำ นำมาเชื่อมโยง สังเคราะห์ และปรับใช้มาก่อน สิ่งที่แล่นเข้ามาในสมองของผม จึงเป็นประเด็นที่ว่าประวัติของคาโร น่าจะเป็นจุดเริ่มที่วิเศษสำหรับบทความบทนี้ และข้อความต่อจากนี้คือการสรุปบทความของคาโร ปี หนึ่งหกสี่หนึ่ง เรือคอนเซปซันเดินทางมาจากเม็กซิโก ภายในเรือเต็มไปด้วยเหรียญเงิน ทองคำแท่ง เครื่องลายครามจากจีน และข้าวของอีกนับไม่ถ้วน ที่อ้างว่าเป็นของราชวงศ์สเปน นอกจากนี้ยังมีข้าวของอื่นๆ ที่ไม่ได้แสดงไว้ในรายการ ซึ่งอาจมีเจ้าหน้าที่และลูกเรือลักลอบนำขึ้นไปขาย โดยคิดสัดส่วนได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายการของทั้งหมด หลังออกจากท่าเรือเวลาครูซได้ไม่กี่สัปดาห์ เรือคอนเซปซันก็ได้แล่นผ่านพายุนานถึง แปด วัน และประคองตัวเองที่ปราศจากเสากระโดง มุ่งหน้าสู่เปอร์โตริโกเพื่อพักซ่อม และเมื่อออกจากเกาะฮิสปันโยลามา แปดสิบ ไมล์ จนถึงโดมินิกัน เรือก็เกิดไปกระแทกกับแนวหินโสโครกเข้า และจมดิ่งใต้ทะเล ปี หนึ่งหกแปดเจ็ด วิลเลียม ฟิปส์ ค้นพบซากเรือลำนี้ และจ้างนักดำน้ำท้องถิ่นที่ดำอยู่ใต้น้ำได้เพียง สาม นาทีต่อครั้ง พวกเขาค้นพบเครื่องเงินหนักกว่า สามสิบสอง ตัน เบิร์ด เวบเบอร์ อายุ สามสิบหก เกิดและเติบโตในตอนกลางของรัฐเพนซิลเวเนีย หลงไหลในน้ำมาตั้งแต่ตอนหกขวบ เขาให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ข้างๆภูเขาลูกหนึ่งมีลำธารที่ไหลเข้าสู่โรงสี ผมจะไปว่ายน้ำเล่น และฝันว่าดำดิ่งลงไปก้นลำธาร แทนที่จะแหวกว่ายอยู่แต่บนผิวน้ำ ผมเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรืออับปาง แล้วก็รู้ทันทีว่าผมอยากดำน้ำ ตอนอายุ สิบหก ปี เวบเบอร์ถึงกับนำคอลเลกชันเหรียญที่สะสมไปขาย เพื่อนำเงินไปซื้อถังออกซิเจนสำหรับดำน้ำ เวบเบอร์อยากเป็นทหารเรือแต่ไม่ผ่านการทดสอบร่างกาย เพราะเขาเป็นโรคหอบหืด เขาก็เลยไปเรียนดำน้ำที่สถาบันสอนดำน้ำแห่งรัฐไมอามี่แทน ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เขาเข้าทำงานในพิพิธภัณฑ์สมบัติใต้ทะเลแห่งหมู่เกาะฟลอริดาคี และมีส่วนร่วมในการค้นหาขุมทรัพย์หลายครั้ง ซึ่งบางครั้งก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง ห้าปีก่อนหน้านี้ เวบเบอร์ตัดสินใจทำการใหญ่ เขากับแจ็ค ฮัสคินส์ อายุ สี่สิบสี่ ปี นักล่าสมบัติจากฟลอริดา คนที่เคยเป็นคู่แข่งกับเวบเบอร์มาก่อน กระทั่งทั้งคู่ตัดสินใจรวมพลังกัน เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ฮัสคินส์ ผันตัวมาเป็นนักวิจัยให้เวบเบอร์จัดทริปประจำปีไปสเปน เพื่อเรียนประวัติศาสตร์การเดินเรือ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ฮัสคินส์ ค้นพบเอกสารเกี่ยวกับการเดินทางอันล่มสลายของเรือคอนเซปซัน แล้วเขาก็สรุปได้ว่า ฟลิปส์ ยังเก็บกวาดซากเรือไม่สะอาดเท่าที่ควร เพราะสิ่งที่ยังเหลืออยู่มีค่ามากมายมหาศาล แถมยังหาง่าย กอบกู้ยิ่งง่ายกว่า เพราะพิกัดที่เรือจมมีความลึกเพียง หกสิบห้า ฟุต เมื่อข้อมูลต่างๆเหล่านี้พร้อม กลุ่มนักลงทุน สามสิบ คน ก็ระดมทุนได้ สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์ และจัดตั้งเป็นหน่วยงาน ซึ่งปัจจุบันเป็นที่รู้จักในชื่อ SeaQuest International ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะได้มีอำนาจในการต่อรองเซ็นสัญญากับสาธารณรัฐโดมินิกัน ในการแบ่งทรัพย์สินออกเป็น ห้าสิบต่อห้าสิบ เวบเบอร์กับฮัสคินส์พร้อมด้วยนักดำน้ำผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่และเหรียญตราชาวอเมริกัน และเจ้าหน้าที่น่านน้ำของสาธารณรัฐโดมินิกัน ช่วยกันสำรวจแนวหินโสโครกเป็นเวลา ห้า เดือนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด โดยใช้เครื่องมือวัดความเข้มข้นของสนามแม่เหล็ก ในการบันทึกค่าผิดปกติของปะการัง พวกเขาพบซากเรืออับปางทั้งหมด สิบสาม ลำ แต่ไม่มีวี่แววของคอนเซปซัน ตอนนั้นผมหวังว่าเราจะพุ่งไปถูกลำเลย ฮัสคินส์เล่าให้ฟังในภายหลัง แต่เครื่องวัดที่เราใช้ยังไม่ไวมากพอ หนึ่งปีถัดมา เหล่านักล่าสมบัติก็เรียนรู้ว่ามีการค้นพบสมุดปูมเรือของเฮนรี่ฟิปส์ และในนั้นได้บันทึกพิกัดที่ตั้งของเรืออับปางไว้อย่างแม่นยำ กลางเดือนพฤศจิกายน พวกเขาออกเดินทางอีกครั้ง โดยเรือแซมมาล่า เรือที่มีอุปกรณ์วัดความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กรุ่นใหม่ล่าสุด ในวันที่ หก ของการสำรวจครั้งใหม่ กลุ่มนักดำน้ำค้นพบสายคาดทำด้วยเหล็กอันหนึ่ง และไหมะกอกยุคศตวรรษที่ สิบเจ็ด ของสเปน สามวันหลังจากนั้น ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พวกเขาก็ค้นพบเหรียญเงินเหรียญแรก จากนั้นพวกเราก็เอาแต่ขุดเหรียญ ซึ่งวันแรกได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ บวกกับถ้วยชาม จาน เชิงเทียน ที่ดับเทียน และไหมะกอกอีกหลายใบ พวกเขาขุดเจอสมบัติจำนวนมากเสียจนต้องตัดสินใจย้ายที่ปฏิบัติงานของเฮนรี่เทเลอร์นักค้นคว้าวิจัยเรื่องเหรียญไปอยู่บนฝั่งเทเลอร์ค่อยๆเลาะเศษปะการังที่มีคมออกจากนั้นก็จุ่มเหรียญลงในกรดเกลือสิ่งที่เขาเห็นคือเหรียญทรงกลมที่บูดเบี้ยว มีส่วนผสมของเงินราวหนึ่งออนบนเหรียญมีเครื่องหมายไม้กางเขนและตราสัญลักษณ์แห่งกษัตริย์สเปนพิสูจน์ได้ว่าอยู่ในช่วงปี หนึ่งหกสามศูนย์ ถึง หนึ่งหกสี่ศูนย์ ทั้งเขาและผู้เชี่ยวชาญด้านเหรียญตราคนอื่นๆต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหรียญนี้มาจากเรือคอนเซปซัน ครั้งที่สองลูกเรือก็ค้นเจอหีบที่เต็มไปด้วยเหรียญแต่มีปะการังเกาะอยู่เต็มไปหมดรวมน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบปอนด์ เว็บเบอร์ไม่ยอมพูดถึงมูลค่าของของที่ค้นพบ สื่อต่างๆรายงานว่ามูลค่าน่าจะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านดอลลาร์แต่มีการประเมินไว้ว่ามันอาจจะมากกว่านั้นถึงห้าเท่าเลยทีเดียว การกอบกู้สมบัติดำเนินไปอย่างต่อเนื่องในอีกหลายเดือนจะมีหยุดพักบ้างก็ต่อเมื่อต้องเดินทางไปซานโตโดมิงโกเพื่อขนถ่ายสมบัติออก และเติมอาหารกับน้ำเท่านั้น ฮัสคินส์เชื่อว่าแนวหินโสโครกที่พวกเขากำลังสำรวจอยู่นี้ไม่ใช่ที่เก็บของใหญ่ใต้ท้องเรือของคอนเซปซันและทีมงานของฟิปก็อาจยังไม่ได้แตะต้องส่วนนี้เสียด้วยซ้ำประเด็นสำคัญในการสำรวจขุมทรัพย์ มีคนมาเสนอโอกาสการลงทุนให้กับผมมากมายซึ่งการลงทุนในโครงการสำรวจเรือคอนเซปซันของเว็บเบอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้น อย่างไรก็ตามผมตัดสินใจไม่เข้าร่วมกับพวกเขาเพราะว่าผมมีแผนที่มหาสมบัติฉบับของผมเองอยู่แล้ว ในแผนที่หลายแผ่นของผม เครื่องหมาย X เป้าหมายคือจุดรวมความมั่งคั่งและหลายอย่างคือสมบัติที่เงินซื้อไม่ได้ มาถึงตอนนี้ผมกำลังจะแบ่งปันหัวใจสำคัญหลายข้อที่จำเป็นในการอ่านหรือตีความแผนที่ที่จะนำเราไปพบขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้น คุณล่ะอยากเจอขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้หรือไม่ ตอนนี้ล่ะที่คุณจะหามันเจอแต่คุณต้องศึกษาทำความเข้าใจและจับให้ได้ก่อนว่าทำไมการทำตามคำแนะนำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้จึงเป็นสิ่งสำคัญเหมือนอย่างที่เบิร์ดเว็บเบอร์กับแจ็คฮัสคินส์เคยทำนั่นแหละ มันอาจยากในตอนแรก แต่มันจะค่อยๆง่ายขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณค่อยๆฝึกสร้างนิสัยในการคิดและลงมือทำขณะเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางของคุณเอง เด่นชัดแต่กลับไม่เห็น นานมาแล้วที่ผมสั่งสมนิสัยชอบขีดเส้นใต้คำ วลี และประโยคต่างๆเอาไว้ ไม่ว่าจะอ่านหนังสือพิมพ์ นิตยสาร หนังสือ หรือสิ่งพิมพ์อะไรก็ตาม จุดประสงค์ก็เพื่อให้จำแนวคิดสำคัญที่จะนำมาใช้เป็นหลักปฏิบัติได้ เหมือนอย่างที่เบิร์ด เว็บเบอร์ กับแจ็ค ฮัสคินส์ เคยทำ เพื่อเปลี่ยนความฝันของเขาให้เป็นจริง กฎปฏิบัติต่างๆเหล่านี้ชัดเจนมาก เสียจนหลายคนอาจมองข้าม เว้นเสียแต่ว่าเราจะหมั่นสร้างนิสัยในการจำ นำมาเชื่อมโยง สังเคราะห์ และปรับใช้ ซึ่งนิสัยเหล่านี้จะช่วยพาเราไปสู่เครื่องหมาย X บนแผนที่ได้ การตีความคำที่พิมพ์ตัวหนาด้านบน จะช่วยเป็นแนวทางในการสร้างแผนที่ที่ถูกต้อง เพื่อค้นพบขุมสมบัติที่คุณเลือกตามหา แต่อันดับแรกคือ คุณต้องรู้ให้แน่เสียก่อนว่า คุณต้องการอะไร จากนั้นก็ทำให้มันกลายเป็นความปรารถนาอันแรงกล้า เพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมา นั่นคือสิ่งที่เบิร์ดกับแจ็คทำ และนี่คือสิ่งเดียวที่แยกนักฝันกับคนที่ประสบความสำเร็จออกจากกันอย่างสิ้นเชิง ขณะที่คุณอ่านหนังสือเล่มนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็จะขออธิบายหลักปฏิบัติต่างๆที่ผมจำได้ ซึ่งก็น่าจะช่วยให้คุณออกแบบแผนที่ขุมทรัพย์ของคุณเองได้ เอาละ เรามาลองเปรียบเทียบหมายเหตุของผมกับของคุณกัน ซึ่งถ้าคุณทำตามคำแนะนำที่กล่าวมาแล้วข้างต้น คุณจะต้องกลับไปดูหมายเลขที่คุณใส่เอาไว้ แล้วนำหมายเหตุที่คุณเขียนลงไป มาเปรียบเทียบกับของผมว่า ความคิดไหนที่คุณเลือกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อบรรลุเป้าหมาย กฎ สิบเจ็ด ประการ หนึ่ง ความมุ่งมา่ปรารถนา คือแรงกระตุ้นให้เบิร์ดมีเป้าหมายชัดเจน นั่นคือการดำน้ำ สอง ยอมจ่ายและกำหนดเวลา กำหนดจำนวนเงินที่ต้องใช้ สาม เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ สำหรับคนที่มีทัศนคติคิดบวกนั้น ทุกวิกฤตล้วนมีเมล็ดพันธุ์อันทรงคุณค่าและยิ่งใหญ่ สี่ ขณะที่ค้นหาสมบัติล้ำค่า ก็สั่งสมประสบการณ์ไปด้วย ห้า และอีกครั้ง เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ ความสำคัญของการอดทน หก ตั้งเป้าให้สูง มีปรารถนาที่ชัดเจน เจ็ด มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว แปด ทีมเวิร์ค คิดให้ถ่องแท้ เก้า เอาใจจดจ่อ เป้าหมายที่ชัดเจน ทำให้เรานึกถึงเครื่องมือที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากเราจุดไฟปรารถนาของเราให้ลุกโชน สิบ ช่วงเวลาแห่งการคิด การวางแผน และการศึกษา สิบเอ็ด หาแหล่งเงินทุน สิบสอง มีที่ปรึกษาทางกฎหมายที่ดี เพื่อที่จะร่วมงานกับรัฐบาลได้ และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการริบทรัพย์ สิบสาม ใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ สิบสี่ ใช้เครื่องมือทันสมัย สิบห้า มีทัศนคติคิดบวก เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ คิดอย่างถูกต้อง เพื่อนำมาซึ่งเครื่องมือที่ดีกว่า สิบหก ความสำเร็จมีไว้สำหรับคนที่พยายาม และมันจะยังคงอยู่กับคนที่พยายามอย่างต่อเนื่อง ด้วยทัศนคติคิดบวก สิบเจ็ด คนที่มีทัศนคติคิดบวก จะประสบความสำเร็จในสิ่งใดก็ตามที่เขาคิดและเชื่อ กฎต่างๆที่กล่าวมานี้ รวมทั้งกฎปฏิบัติอื่นๆ หาได้จากหนังสือ ปรัชญาชีวิต ศาสตร์แห่งความสำเร็จของนโปเลียนฮิล คิดแล้วรวย และคิดแล้วสำเร็จ ซึ่งผมกับดอกเตอร์ฮิลเขียนร่วมกัน นอกจากนี้คุณอาจกลับไปทบทวนบทความเหลือเชื่อ ขุมทรัพย์ใต้ทะเล อีกครั้งก็ได้ เพื่อค้นให้ละเอียดยิ่งขึ้นว่ายังมีกฎปฏิบัติอื่นๆ ที่ไม่ได้กล่าวถึงในนี้อีกหรือเปล่า ที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ เช่น การก้าวไปให้ไกลกว่าที่คิด การมีวินัยต่อตนเอง การมีศรัทธา การมีบุคลิกน่าคบหา การริเริ่มด้วยตัวเอง การกระตือรือร้น การมีจินตนาการ การรักษาสมดุลทางกายและใจ การใช้กฎจักรวาล คุณล่ะ อยากเจอขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นหรือไม่ นี่คือวิธีการว่าควรทำอย่างไร คุณอยากเจอขุมทรัพย์ที่ซ่อนเร้นหรือไม่ ผมมีแผนที่ขุมทรัพย์ของผมแล้ว ตอนนี้คุณก็มีแผนที่ของคุณได้เหมือนกัน เพียงแค่ใช้พลังแห่งความคิดของคุณเอง แบบที่เบิร์ด เว็บเบอร์ แจ็ค ฮัสคินส์ และคนอื่นๆ ที่บรรลุเป้าหมายแล้ว เคยใช้เพื่อค้นหาขุมทรัพย์ ทั้งที่เป็นรูปธรรม หรือนามธรรม รวมทั้งความมั่งคั่งอันแท้จริงในชีวิต พวกเขาเหล่านี้ได้นำกฎแห่งการคิดบวก ซึ่งถูกเปิดเผยในบทความนี้ มาบันทึก เชื่อมโยง สังเคราะห์ และปรับใช้กันทุกคน แผนที่ขุมทรัพย์อยู่ในมือคุณแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะฝันถึงความสำเร็จ หรือทำให้ฝันนั้นสำเร็จเป็นจริง เป็นยังไงบ้างครับ พลังเปลี่ยนชีวิต เล่มนี้จบแล้วครับ ถ้าอยากมีความรู้ให้ชัดเจนขึ้น ลองฟังอีกครั้ง หรือหาหนังสือมาอ่านก็ได้ครับ คุณจะเข้าใจพลังเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆครับ แล้วเจอกันใหม่เล่มต่อไปนะครับ